สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องกล้วยด่างค่ะ ครับ โอเค น้อง EQ อยู่ข้างบนค่ะเพื่อนๆ วันนี้ EQ มาที่ฟาร์มตัวอวันนี้เราได้กล้วยด่างมา5ต้นค่ะ อันนี้เป็นด่างลายทหารนะคะ หรือว่าด่าง มันเป็นกล้วยใต้ค่ะ กล้วยด่างลายทหาร วันนี้เราก็จะมาพูดว่าวิธีการปลูกยังไง ให้ติดแล้วก็ให้ด่าง ขั้นตอนแรกนะคะ หลังจากที่เราได้มา เราต้องนำ เจ้ากล้วยของเราเนี่ยนะคะ แช่น้ำก่อน นี่ ประมาณ 2 ถึง 3 ชั่วโมงนะคะ หลังจากที่เราใช้เวลาผ่านไปประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็แช่น้ำเสร็จแล้ว ทีนี้ขั้นตอนต่อไปคือเราก็จะต้อง ปลอก แล้วก็ลอกไอ้ที่รากดำๆนี้ออกไปให้หมดเลยนะคะ นี่อะไรที่เป็นดำๆเนี้ยมันอาจจะทำให้ดินเนี่ยเกิดการ เน่า แล้วก็เสียตัวราก แล้วก็ตัวต้นเนี่ยมันอาจจะ เติบโตได้ไม่ดีพอค่ะ แล้วก็ลอกออกไปอย่างนี้เลย สำหรับมือใหม่แล้วก็เพื่อนๆที่ยังไม่เคยปลูกนะคะ ก็ค่อยๆเรียนรู้วิธีการปลูกกันไปนะคะ ใช้หมวด2ภาษาก็ลอกไปเรื่อยๆ <laughs> อันนี้เสร็จไปแล้วหนึ่งนะคะ นี่กล้วยของเราก็จะสีขาวประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ หรือถ้าใครมีความสามารถนะคะ ขยันสามารถลอกออกมาให้ขาวกว่านี้ได้ก็ ทำได้ค่ะ สามารถทำได้ แต่เราจะเอาพอประมาณก็พอนะคะ โอเค ตึ๊ด รากที่2รากที่3รากที่4ที่5ก็เหมือนกันค่ะ อันเนี้ยดูเราสังเกตจากที่ลำต้นนะคะ มันจะมีตรงกาบมันอ่ะ จะเป็นสีดำๆอย่างเงี้ย เราแกะออกไปให้หมดเลยนะคะ นี่ลอกออกไปแบบนี้ แบบนี้เลยนะคะ เราก็จะได้ลำต้นขาวๆอวบๆ อันนี้เอาออกให้หมดเลย สีดำๆนี้ก็ ถ้าใครมีอุปกรณ์พวกกรรไกรอะไรอย่างนี้ก็ใช้ อุปกรณ์เสริมได้ค่ะ แต่เราต้องการแบบ ใช้ระบบสัมผัส ต่างกันไหมคะ อันนี้คืออันที่ลอกแล้วกับอันนี้คือยังไม่ลอก นี่ประมาณนี้เนาะ ต้องมีคำว่าประมาณนี้เนาะ ทุกคนคะ อันนี้เห็นไหมคะ หลังจากที่เราแช่น้ำไปประมาณ3 ชั่วโมงนะคะ อันนี้คือจริงๆแล้วอ่ะ อันนี้ที่เราได้มามันข้ามคืนไปแล้วประมาณ1 คืนแล้วนะคะ เรายังไม่ได้เอาลงดินนะ แต่ว่าสังเกตคือที่เราห่อมาเห็นไหมมันมีรากสีขาวๆเงี้ยโผล่แซมขึ้นมาแล้ว เหมือนรากใหม่ เหมือนในถุงที่เขาซีลมามันมีความชื้นอ่ะ มันก็จะเป็นรากสีขาวๆ สำหรับใครที่แบบสั่งซื้อทางพัสดุอินเทอร์เน็ตทางไกลอะไรอย่างเงี้ย ได้ต้นมาแบบรากสีดำๆอย่างงี้ไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่า ปกติของต้นไม้อยู่แล้วที่เขาแพ็คส่งอ่ะ มันก็จะเกิดการเฉา เหี่ยวบ้างเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ แต่ต้นไม้พวกนี้ตายยาก ยิ่งต้นกล้วยนี้ไม่ต้องพูดถึงเลย โอเค ได้ครบหมดทุกรากแล้วนะคะ สวยงามแบบนี้ โอเค แบบนี้เลยนะจ๊ะ เพื่อนๆจ๊ะ โอเคค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการ ผสมดิน หรือว่าดินปลูกนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูดินนะคะว่าดิน ของเราใช้อะไรบ้าง <coughs> สำหรับระยะเริ่มปลูกนะคะ เราก็เอากระถางใหญ่ไว้ก่อนเนาะ เผื่อแบบว่าบางคนปลูกแล้วต้นเน่าต้นตายอะไรเงี้ย เราจะได้ไม่เสียพื้นที่ของกระถาง แล้วก็ไม่เสียดินด้วยค่ะ ส่วนผสมของเราก็จะมีกากมะพร้าวสับ ขุยมะพร้าว1 ใน 3นะคะ อันนี้ก็คือดินที่เราผสมเสร็จแล้ว อันนี้ก็จะเป็นดินมีปุ๋ยคอก แล้วก็ดินร่วน มีแกลบ ผสมลงไปเลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันตามนี้นะจ๊ะ ทีนี้วิธี ที่จะก่อนที่เราจะเอาลงดินนะคะ เราจะต้องต้นกล้วยเนี้ยเราจะต้องตัด ออกประมาณนึงก่อนเนาะ เพื่อให้หน่อที่อยู่ตรงกลางเนี่ยมันแทรกออกมาจากต้นกล้วยได้ อันนี้ก็ตัดออกไปเลย บ่มีตาย โอเคค่ะ ให้รอให้เขาโตประมาณนึงก่อนแตกยอดนะคะ พอแตกยอดเสร็จได้ใบประมาณสัก 2-3 ใบนะคะ แล้วก็ค่อยนำมาแยกกระถาง แยกปลูกได้ หรือใครที่แบบว่าไม่ชอบให้ต้นอ่ะ มันโตอยากเก็บไว้ขยายพันธุ์ต่อก็ปลูกออกไปสักระยะหนึ่งประมาณเดือน2 เดือนเขาก็จะแตกหน่อใหม่ขึ้นมาเป็นหน่อเล็กๆแบบนี้ แล้วก็ขยายต่อแล้วก็ทำธุรกิจต่อได้สำหรับใครที่แบบว่าอยากจะมีธุรกิจของตัวเอง ขายต้นไม้เพาะต้นไม้ขายแล้วก็ขายเฉพาะหน่อเล็กๆอย่างนี้ก็ได้จ้ะ เสียบลงไปประมาณนี้เลยนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้ที่ตั้งที่ปลูกของเราเราจะตั้งไว้ตรงไหน มองซ้ายมองขวาใต้ต้นไม้ใหญ่ค่ะ ตรงนี้เหมาะที่สุดเลย ก็แสงแดดโดยรอบนะคะ ลองหมุนกล้องดูแสงแดดโดยรอบๆนะคะ ใต้ต้นไม้ใหญ่แสงแดดก็จะประมาณนี้ มีแสงส่องถึงได้ ประมาณนี้น่าจะได้ค่ะ เพราะว่าที่อื่นนี้แดดมาก อันนี้คือยังเห็นแสงแบบรำไร เพราะว่าต้นไม้ต้นทองอุไรนี้ยังมีความห่าง และการกระจายของ กิ่งยังพอให้แสงเล็ดลอดลงมาได้ ต้นไม้เราก็จะไม่ตาย ต้นไม้เล็กๆทุกชนิดค่ะ ส่วนมากที่เราจะเริ่มปลูกระยะแรกๆเนี้ยก็จะเอาไว้ใต้ต้นไม้ แล้วก็ที่ร่มๆ หรือบางคนไม่มีต้นไม้ก็ทำแบบ เอาผ้ามุง หรือว่าอะไรก็ได้ที่คุณมีนะคะ ปกปิดหรือว่าปิดบังเขานิดนึง เพราะว่าเขายังเป็นเบบี้อยู่นะคะ เพื่อนๆคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็มาพูดถึงเรื่องกล้วยด่าง วันนี้เราปลูกไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นกล้วยด่างลายทหารพราน หรือว่าบางคนเรียกว่ากล้วยด่างใต้นะคะ เป็นลักษณะใบจะเป็นสีแดงๆ เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้ดูนะคะ ว่าลักษณะใบเป็นยังไง บางคนก็ตีราคาหรือว่าราคาของต้นนี้แตกต่างกันไปของแต่ละฟาร์มนะคะ แต่ละที่ก็ด่างไม่เหมือนกันด่างน้อยด่างมากแล้วแต่การดูแลของแต่ละคนนะคะ ถ้าอยาก ให้ใบเนี้ยมีความด่างสวยเราก็จะต้องหมั่นดูแลพรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ย เหมือนให้อาหารเขาอะค่ะ ถ้าเราได้อาหารดีไปก็จะด่างสวยนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ